ชื่อราเชนนะครับนามสกุลพจนสุนทร เคยเป็นข้าราชการนะครับกระทรวงพาณิชย์เกษียณราชการมาแล้ว นะ มีทั้งสายตาสั้นยาวแล้วก็เอียงนะครับ ก็เคยใช้นะครับต้องเปลี่ยนบ่อยๆพอใช้วันหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเพลียรู้สึก มันเครียดนะจำได้ว่าเริ่มเห็นจากหนังสือ ในสายการบินนะนั่งแล้วก็เห็นโฆษณาแล้วก็ เห็นใน Facebook เห็นในอะไรพวกนี้ ก็เลยลองมาติดต่อดูนะครับ แล้วก็ต้องชมนะว่าบริการได้ดีมากนะครับทำงานละเอียดนะลูกค้าผมคิดว่าน่าจะพอใจนะครับแว่นตาที่ หลังจากที่ใช้ที่นี่นะฮะต้องยอมรับเลยว่าที่เคยเป็นนะครับที่ใส่ทั้งวันแล้วรู้สึกต้องถอดเพราะเพลีย แต่หลังจากมาใช้ของแว่นที่นี่แล้วไม่เป็นนะอาการนั้นไม่มีเลยใช้ได้ทั้งวันแล้วไม่รู้สึกว่าเพลียใช้ตลอดนะฮะทั้งในบ้านทั้งนอกบ้านครั้งก็ขับรถก็รู้สึกสบายกว่า ไอ้แว่นเก่าเยอะเลยครับสำหรับผมผมคิดว่า มันคุ้มแต่ก่อนเนี่ยแต่ละวันรู้สึกมันเครียด มันต้องหยุดนะขับรถไปต้องพัก 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะแล้วก็แม้แต่นั่งบนโต๊ะคอมพิวเตอร์ สักพักต้องถอดแว่นแต่อันนี้ไม่ต้องเลย นะครับคิดว่า มันคุ้มกับในสิ่งที่เรา ได้คุณของที่คุณภาพดีๆมาใช้นะครับดีมากนะการบริการของเจ้าหน้าที่ทุกอย่างนะครับตั้งแต่เดินเข้ามานะครับทำบริการจนเสร็จจนเดินออกไป ต้องขอชมนะครับการบริการดีมาก